สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ วันนี้ทางช่องบ้านเฮาอินดี้ และก็ผม จะพามาชม บอนสี บอนสีบ้านๆราคาถูกๆ หาปลูกกันง่ายๆครับ ปลูกง่ายโตง่ายโตไวครับ วันนี้จะเป็นบอนสีในสวนของผมที่ผมปลูกไว้ครับ ก็ซื้อมาเป็นหัวเป็นแง่งมาราคาไม่แพงครับ ประมาณ เดือนหนึ่งครับ ก็จะงอก โตไวมากครับ เป็นบอนสีที่ราคาถูกๆนะครับ หาซื้อกันง่ายครับ ราคาไม่แพงครับผม อย่างเช่นตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาชื่อว่านกกระทาแสนสวย ใบเขาจะเป็นลายๆครับ จุดๆขาวๆนี่ครับ นี่คือนกกระทาครับ แล้วก็ตัวข้างในนี่ครับ ตัวนี้จะเป็น อีเหนาครับ อีเหนานี้ตอนปลูกใหม่ๆจะเขียวครับ ปลูกไปเรื่อยๆก็สีเขียวก็จะลอกเป็นขาว ก็จะมีเสน่ห์และสวยไปอีกแบบครับ อันนี้คืออีเหนาครับผม แล้วก็ส่วนข้างในนี้จะเป็นนี่เพิ่งได้มาครับ กำลัง ฟอร์มครับ กำลังฟื้น อันนี้จะเป็นฮกหลงครับ ฮกหลงครับ สีสันและใบเขาจะมีเสน่ห์สวยงามครับ เป็นสีชมพู อันนี้คือฮกหลง ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็จะสวยเหมือนกันครับ เป็น พันธุ์ทับทิมครับ ทับทิมชมพู ก็มีทับทิมเม็ดใหญ่เม็ดเล็กครับ นี่เป็นทับทิมชมพู ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็สวยนะ เป็นลูกไม้ป่า ตัวนี้เป็นลูกไม้ป่า ก้านเขาก็จะดำ ส่วนตัวนี้ เพิ่งขึ้น เพิ่งแตกมาไม่นานครับ อันนี้เป็น สาวน้อยปะแป้งครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น บอนนางพิมพ์ครับ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นวัวแดงครับ จะเป็นวัวแดงครับ แตกลูกๆมาเต็มเลย ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก บอนหรือออดิบครับ บอนออดิบก้านดำครับ หาง่ายตาม ท้องนาท้องไร่ ตามชนบททั่วไปครับ ตามคลองหนองบึงครับ ชอบน้ำเยอะ บอนก้านดำ ก็ผมจะพามาดูบอน กระดาษเขียว ยักษ์ครับ หรือบอนโหราครับ นี่ครับ ใบใหญ่ต้นใหญ่ครับ ยังใหญ่กว่านี้ได้อีกนะครับ อันนี้คือบอนกระดาษเขียวหรือบอนโหรา ช่องบ้านเฮาอินดี้นะครับผมก็ขอทำคลิปสั้นๆไว้เพียงเท่านี้ครับ พามาชมบอนสวยๆ ราคาถูกๆปลูกกันง่ายๆครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ